ดูดวงสายลายมือกากบาทเอกตรงกลางหัวใจ งูดำเอาเงิน มาให้รีบใช้ นะครับ ท่านเคยเจอหรือไม่คนที่มือมันร้อน มันจับอะไรเขาเรียกว่าเฉาหมด ต้นไม้ก็เฉา เงินก็เฉา นะครับมันเป็นช่วงชะตาของท่านท่านต้องรู้เอาไว้ บางช่วงชะตา สิ่งบางอย่างเขานำมาให้ท่านต้องรีบเอาไปใช้ครับ แล้วใช้อะใช้ยังไงล่ะเดี๋ยวเรามารับฟังกันครับ นะครับก่อนอื่นสวัสดี นะพบกับช่องหมอซันสิงโตบินหนึ่งห้าเก้า นะครับช่องเราเล่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆและทำนายดวงเกี่ยวกับสายลายมือกากบาท เรื่องราวลึกลับเรื่องราวต่างๆนะครับเรามาพูดคุยนะครับ นะครับดวงดุดวงแรงเกิดขึ้นกับสายลายมือกากบาทเป็นเรื่องปกติเพราะท่านเป็นคนเซนส์แรงสัมผัสพิเศษ เรื่องราวลึกลับและก็รวยแรงด้วย นะครับจะเป็นเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีขอทำนายอย่างนี้เลย นะครับแต่ว่าปัญหาต่างๆท่านก็ต้องรู้เอาวิธีทางรอด นะครับก็อย่างเช่นอะไรครับงูดำ งูดำเปรียบให้ฟังก่อนบางคนไม่รู้จริงๆนะครับงูดำเปรียบเหมือนวิญญาณ นะครับอะไรบางอย่างที่เข้าไปตามติดเข้าไปดูเข้าไปบอกกล่าวเล่าสิบนะครับอย่างเช่นอะไรครับท่านอยู่บ้านเฉยๆอยู่ดีๆงูดำก็เลื้อยเข้ามาในบ้าน นะครับผมนั่นถือว่าเป็นตามถ้าเป็นโบราณถือว่าเป็นดวงวิญญาณ นะครับที่เข้าสิงงู นะครับหรือว่าเป็นงูเจ้าพ่อเจ้าแม่นะครับเปรียบเหมือนงูดำหรือเพศตรงข้ามนะครับแปลได้หลายอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันนำพามาเนี่ยอยู่ดีๆนำพาซึ่งโชคลาภมาสู่ตัวท่านอย่างเช่นงูเข้ามาแล้วเป็นงูดำเข้าบ้านนี่ถือว่าเป็นโชคลาภนะครับ นะครับเป็นโชคลาภแต่ว่าแล้วแต่คน บางคนถือว่าเป็นเรื่องราวลึกลับส่งอาถรรพ์มาก็ได้แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เราต้องตีความเป็นโชคลาภเพราะว่างูดำเอาเงินทองมาให้ รีบใช้หมด มือมันร้อน นะครับ ดวงคนมือร้อนเป็นยังไงเซนส์มันร้อนมันสัมผัสพิเศษ นะครับสัมผัสเรื่องราวต่างๆเรื่องราวอาถรรพ์เรื่องราวเยอะแยะมากมาย นะครับเงินนั้นได้มาก็อย่างเช่นถูกรางวัล นะครับผมให้รีบซื้อบ้านซื้อรถท่านเคยเจอหรือไม่คนถูกรางวัลที่หนึ่งสุดท้ายไม่เหลือเงินแม้แต่บาทเดียวเพราะอะไรเพราะเงินมันร้อน มันอยากจะใช้มันอยากจะจับจ่ายเพราะความยากลำบากมันผ่านมาเยอะแต่ว่าเงินเหล่านี้มันเป็นเงินร้อนที่ไม่สามารถที่จะเก็บไว้ได้นานท่านตรงไปซื้อทองซื้อบ้านซื้อรถ นะครับซื้อทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดความมั่นคงมันเป็นทรัพย์สินน่ะ นะผมนี่คือเงินร้อนที่จะต้องรีบใช้ นะครับผมซื้อไว้รับรองมันก็อยู่เท่านั้นนะมันไม่ไปไหนแน่นอนท่านซื้อบ้านไว้แล้วนะครับซื้อเงินซื้อทองไว้แล้วนะครับซื้อรถก็ยังเหลือรถ นะครับแต่ถ้าถือเอาไว้อาจจะไม่เหลืออะไรเลยเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องราวลึกลับ ที่เข้ามานำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังคอยปกปักคุ้มครองรักษาสิ่งเหล่านี้ท่านไม่ควรที่จะต้องไปแตะต้องไปจับสัมผัสเขา นะครับ นะครับถ้าท่านกลัวมากท่านก็เรียกคนมาจับแต่ว่าบางอย่างจับไปแล้วโชคลาภไม่มาก็ช่วยไม่ได้แล้วครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เขาเข้ามาแล้วถ้าเอาออกไปมันก็คือออกไปอะครับ โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตกปักคุ้มครองรักษาสิ่งเหล่านี้เข้ามาเวลาค่ำคืน นะครับถ้ามาช่วงเช้าจะเกิดอะไรขึ้น นะครับผมนะครับก็บ่งบอกบ่งบอกถึงสัญญาณสัญลักษณ์ต่างๆนะครับมาเช้ากับมากลางคืนต่างกันไหม นะครับผมแน่นอนต่างกันแน่นอน มาเช้า บ่งบอกถึงเรื่องโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา มากลางคืน บ่งบอกถึงมนต์เสน่ห์เมตตามหานิยมท่านเอาแบบไหนเลือกเอาเองจะเอาเงินหรือจะเอาสวยหรือจะเอาหล่อ นะไปไหนมีแต่คนรักเลือกเอาครับ สิ่งเหล่านี้เข้ามาตามเวลา นะครับงูสู้กับกบต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาเกิดขึ้นเป็นสัญญาณสัญลักษณ์นะครับ เพราะนั้นถ้าท่านเห็นสัญญาณสัญลักษณ์อย่างนี้อย่าคิดว่าเป็นเรื่องบังเอิญ บอกโอ้บังเอิญงูที่ไหนมาสู้กับกบ นะครับผมสำหรับสายลายมือกากบาทไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ท่านจงคิดไว้เลยว่าไม่มีเรื่องบังเอิญมาตอนเช้าหรือมากลางคืนท่านสังเกตให้ดีและท่านจะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาถูกหวยรางวัลที่หนึ่งแจ็คพอตเจ็ดสิบสองล้าน นะครับถึงขั้นนั้นไหมถึงขั้นนั้นแหละครับเพราะว่างูนำพาซึ่งเงินเข้ามา และเงินก้อนนั้นจะเป็นเงินที่ยิ่งใหญ่อำนาจบารมีวาสนาเกรียงไกรต่อท่าน ครับข้าพเจ้าไม่เคยจับเงินเยอะเท่านี้มาก่อนเลยโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเข้ามา ครับบางคนก็บอกว่าถ้าเป็นพญานาคเข้ามาในบ้านนี่ดีใจเลยครับผมโอ้โหเป็นลอดเป็นลวดลายเข้าไว้อันนี้เขาไม่กล้าลบเลยนะเขาถือว่าเป็นสิริมงคล นะครับผมเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินพอได้เงินมามันร้อน นะครับมันไม่ใช่บุญของท่านหรือเปล่า เออเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เขานำมาให้ไง ครับถ้าเป็นบุญของท่านยังไงก็มายังไงก็มาเมื่อถึงเวลาก็มาแต่นี่เป็นสิ่งสิ่งที่นำพามาให้พอได้มาโดนบันดาลอาชีพการงานการเงินท่านเคยเจอหรือไม่คนประเภทที่ชอบไปขอ ครับขอศาลพระภูมิขอเจ้าที่เจ้าทางขอเจ้า ครับขอให้ข้าพเจ้ามีเงินมีทองนะครับได้อาชีพที่ดีนะครับผมแต่อาชีพเหล่านั้นนะครับก็จะเป็นอาชีพที่ นะครับอยู่กับท่านไม่นานเพราะว่าท่านโดนบันดาลให้ให้ท่านรอดพ้น ไม่ใช่โดนบันดาลให้ท่านเหลือกินเหลือใช้เพราะว่านั่นมันไม่เป็นบุญเก่าของท่านที่จะเหลือกินเหลือใช้ แต่นี่เป็นบุญที่นะครับผมเทพต่างๆหรือว่างูนะครับเจ้าที่เจ้าทางผีหรือเรื่องราวต่างๆเนี่ยให้มา เพื่อไปแก้บนด้วยอย่าลืมไปแก้บนพอแก้บนแล้วสิ่งเหล่านี้ นะครับจะอยู่กับท่านได้สักระยะหนึ่งก็จะไปก็อย่างเช่นอาชีพที่ฉาบฉวยท่านจะได้มาโดยง่ายอาชีพอยู่ในกระแสนะครับท่านจะมีเงินมีทองมีบารมีมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างค้ำชูหนุนนำในโชคชะตาแต่ว่าเป็นช่วงชะตาแค่เท่านั้นจะไม่มากไปกว่านั้น ท่านจะรวยได้แค่นั้นอาชีพที่ท่านขอมา อย่างเช่นอาชีพที่ยิ่งใหญ่นะครับทำไปมันไม่ประสบความสำเร็จสักทีเพราะว่าท่านขอมาเขาไม่ให้ประสบความสำเร็จ เขาให้แค่อยู่พอกินพอใช้เหลือเที่ยวเหลือกินเหลือใช้นอกจากบุญกุศลของท่านเองที่สร้างมาตั้งแต่อดีตชาติเพราะฉะนั้นท่านคนบางคนเขาจึงเบิกบุญกันมาใช้ นะเบิกบุญก็คือบุญของเขานะมันกินไม่หมด นะเหลือกินเหลือใช้สังฆทานธรรมทานวิหารทานกินไม่หมดนะครับร่ำรวยทำบุญเบิกบุญไม่หมด นะครับแต่ถ้าเป็นบุญที่ท่านขอจากงูขอจากผีขอจากสิ่งต่างๆทวยเทพต่างๆนะครับ เขาให้มาท่านจะไม่สามารถควบคุมไว้ได้นานนี่เขาเรียกเงินร้อน นะครับเส้นแรงมือจับอะไรเป็นเหี่ยวเป็นเฉาเพราะฉะนั้นท่านก็ดูเอาเองว่าท่านขอใครมาล่ะ เพราะฉะนั้นถ้าขอมาแล้วท่านต้องรีบทำไงรู้ไหมครับไปซื้ออสังหาริมทรัพย์ซื้อบ้านซื้อรถซื้อทรัพย์สินน่ะ นะผมที่อยู่ที่ไม่ใช่เงินไม่สามารถจับจ่ายเอาไปได้ ครับซื้อให้หมดเลยเอาถ้าได้มาแบบนี้นะครับยังไงเราก็เหลือเป็นของครับเหลือทองยังไงก็รวย นะครับผมโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาตกตำแหน่งบุญนะครับผมท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินรับทรัพย์รวยโชคนะครับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาสิ่งเหล่านี้ก็จะนะครับข้องเกี่ยวกันงูดำเข้ามาส่งผลมีเรื่องราวข่าววิวาข่าวมงคลแน่นอนนะครับงูเปรียบเหมือนเพศตรงข้ามเกี่ยวกับเรื่องนะครับผมมนต์เสน่ห์มนต์เมตตามหานิยม นะไปไหนสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัส ติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทางูดำเอาเงินมาให้บอกได้เลยว่ารวยอย่างเดียว นะครับดวงดุดวงแรงอะรวยอย่างเดียวนะครับผมแต่ว่าท่านก็ต้องรู้ไว้เลยว่าเงินเหล่านี้ นะครับมันเป็นเงินร้อนนะครับผมเขาให้มาเนี่ยถ้าไปแก้บนถ้าไปขอเขามาบนบานศาลกล่าวเนี่ยต้องรีบแก้ พอแก้เสร็จแล้วยังไงก็ต้องโดนเอาคืนเพราะว่ามันไม่ใช่ของท่านมันไม่ใช่บุญของท่าน นะพอแบบนี้ท่านเจอแบบนี้ท่านจะต้องรีบใช้เงินนะครับผมเขาเรียกว่าซื้ออสังหาริมทรัพย์ซื้อทรัพย์สินให้เยอะที่สุด นะพอเสร็จปุ๊บนะพอโดนเอาคืนแล้วก็ขอใหม่ขอได้ขอเท่าไหร่ก็ได้ นะครับดวงแบบนี้ดวงดุดวงแรงมันเกิดขึ้นกับสายลายมือกากบาทบุญไม่มีคำว่าหมดมันขอได้เรื่อยๆแต่ว่าขอยืมเข้ามานะ ยืมเข้ามานะครับยังไงต้องคืนนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องเหลิงนะครับเหลิงเมื่อไหร่ชีวิตพังพินาศทุกคน นะครับผมท่านดีใจเหลิงฉันรวยฉันมีศักดิ์ศรีฉันมีความยิ่งใหญ่ ฮึกเหิมเบี้ยวงานเข้าไปทั่วอย่างนั้นนะเรียบร้อย นะครับผมเพราะว่ายืมเข้ามานะครับไม่ใช่บุญของท่าน นะครับเพราะบุญของตัวเองมันจะเกิดนะครับผมในที่ที่อยากจะนะครับผมมีความนอบน้อมอ่อมถ่อมตนเกิดขึ้นนะครับผมนี่คือเงินเก่าของบุญท่านต้องแยกแยะให้ดีเพราะฉะนั้นถ้าบุญที่ทำให้ท่านรู้สึกหมั่นไส้อิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีสิ่งที่ขอมามันไม่ใช่ของของท่านมันท่านจะรู้สึกแบบนั้น นะครับ เพราะฉะนั้นจงสร้างแต่คุณงามความดีเอาเงินเอาทองเข้ามา สร้างคุณงามความดีแล้วจะเกิดผลนะครับจะได้เบิกกันได้ได้เรื่อยๆนะครับไม่ใช่บุญท่านนะหมายถึงขอของงูขอเทพขอผีเนี่ยขอได้เรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นดวงดุดวงแรงให้ใช้ให้หมดเซนส์ร้อนบังเกิดยังมีเรื่องราวต่างๆอย่างเช่นเซนส์สัมผัสพิเศษ บอกกล่าวเล่าสิบถึงความฝันงูมารัดที่ขาบ่งบอกถึงเนื้อคู่รัดต่ำเป็นคนชดคนใช้นะครับแต่ว่าจริงๆก็ไปวัดอย่างนั้นมันก็ไม่เชิงมันก็ไม่ใช่หรอก นะครับงูเข้าเข้ามาฝันเข้ามารัดเนี่ยบ่งบอกได้เลยว่าท่านจะมีเพศตรงข้ามเข้ามานะครับไม่ว่าจะส่วนไหนร่ำรวยหรือเปล่าเหมือนกันหมด นะครับ แต่ว่าปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้น นะครับท่านก็ต้องรู้และปรับปรุงแก้ไขเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นอะไรความเร่าร้อน ถ้าท่านฝันเห็นงูครับหรือว่าเจองูบอกบอกถึงความเร่าร้อนนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านั้นเข้ามา มันไม่สมควรที่จะรับด้วยซ้ำไป นะครับท่านรับไหมเงินใครๆก็อยากได้เงินแต่มันเร่าร้อนนะท่านเอาไหม งูเปรียบเสมือนความเซ็กซี่ความเย้ายวนความที่ทำให้ท่านรู้สึกตื่นเต้นกระปี้กระเป๋าเตะปี๊บดังนะครับท่องเที่ยวไปสถานที่ราตรีต่างๆ นะครับงูเปรียบเสมือนดังเช่นนั้น นะครับ ใครที่มีพลังงูมากจะเกิดความเซ็กซี่เย้ายวนมากเพราะฉะนั้นถ้าท่านได้สิ่งนี้มาท่านแน่ใจเหรอว่าจะรับเอาไว้ นะครับคนที่ทำคุณงามความดีหรือไม่ได้สนใจอย่างนี้คอยอยู่ในศีลธรรมเขาไม่รับกัน นะครับผมมันเป็นพลังแห่งงู นะมันเป็นพลังแห่งความร้อนแรงนะมันเป็นพลังแห่งความเซ็กซี่เย้ายวนโอ้โหละซึ่งกิเลสแทบตาย นะครับอยู่ดีๆรู้สึกซาบซ่าสาวเสียวซ่านไปทั้งตัวแทบจะทนไม่ไหวอยากจะกระวนกระวายกระหายกระเฮี้ยนกระหืนต้องใช้คำขออนุญาตคำนี้ นะครับกระเฮี้ยนกระหืนต้องการที่จะออกไปท่องเที่ยวราตรีต้องการที่จะไปสัมผัสนารีต้องการไปสัมผัสนะครับหนุ่มบาร์โฮสต้องการจะไปสัมผัสเรื่องราวต่างๆนะครับข้าพเจ้าแทบจะทนไม่ไหวแล้วมันเป็นวอลลุ่มอะไรบางอย่างต้องถอดดึงออกมานะครับผมนะครับผู้ปฏิบัติเขาจึงไม่รับกัน นะผมแต่ว่าสำหรับสายลายมือกากบาทไม่มีข้อห้ามเพราะว่ายังมีกิเลสกันอยู่อีกเยอะ ท่านจะรับก็ไม่ผิดแต่ว่าเงินมันร้อนนะบอกไว้ก่อนครับขอท่านอธิบายจนท่านเข้าใจแล้วแหละแบบเนี้ยครับผมเข้าใจแล้วแหละความเร่าร้อนมันเกิดขึ้นเกี่ยวกับงู เพราะฉะนั้นงูมันเข้ามาเนี่ยมันเป็นงูดำงูเขียวงูเหลืองงูอะไรดูให้ดีนะครับผมถ้างูผู้ทรงศีลนะครับผมความเร่าร้อนจะน้อยลง นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นงูดำเนี่ยที่เขียนเอาไว้เนี่ยงูดำมาบอกได้เลยท่านเตรียมตัวได้เลยท่านรับมาจัดหนักจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นเซนส์สื่อสัมผัสหรือกินนะครับต่างๆเข้ามาสัมผัสร่างกายของท่าน นะครับผมเตรียมตัวจะเกิดความเย้ายวนเซ็กซี่มันเหมาะกับใครรู้ไหม มันเหมาะกับวัยรุ่น นะครับผมที่ยังไม่มีครอบครัวมันเหมาะสมนะครับอยากจะมีคู่มันไม่มีเนี่ยมันต้องมีอย่างนี้ของแบบนี้เข้ามาแต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันเข้ามามันไม่ได้เกี่ยวกับของอะไรเลยทั้งสิ้นมันเกี่ยวกับบุญเก่าของเก่าของท่านมันเข้ามาของมันเอง นะผมเกี่ยวกับเรื่องมนต์เสน่ห์เมตตามหานิยมมันเข้ามาสู่ตัวท่านเองทำให้ท่านรู้สึกเย้ายวนนอนไม่ได้นอนไม่หลับ คิดถึงบางคนเนี่ยทั้งคืนน่ะหลับไม่ได้ นะมันหลับไม่ได้มันคิดถึงแต่สาวๆมันคิดถึงแต่หนุ่มๆนะผมแต่เงินทองมันก็จะเกี่ยวพันด้วยมันมีเงินเข้ามายิ่งมีความสุข นะสารอะดรีนาลีนมันหลั่งนะฟีโรโมนมันหลั่งมันเกิดความต้องการทุกสิ่งทุกอย่างมันประเดประดังเข้ามาทำให้ท่านรู้สึกเร่าร้อนร้อนแรงขนลุกซู่ซ่านะเป่งปังนะผู้ชายก็ปึงปังขึ้นมาเลย นะผมครับจะต้องออกไปตามหาสิ่งที่ท่านรักสิ่งที่ท่านหลงก็คือเพศตรงข้ามนี่แหละครับงูเนี่ยเป็นยังไงล่ะครับ น่ากลัวไหมล่ะครับพลังแห่งการที่ท่านมีงูดำอยู่ในตัวท่านต้องการหรือไม่ นะครับบางคนถ้าปฏิบัติธรรมไม่เอาแล้วครับเขาไม่เอาอยู่แล้ว นะครับแต่ว่าถ้าเป็นสายลายมือกบาทยังมีกิเลสอย่างเราเนี่ยนะบอกได้เลยว่าท่านยังต้องการพลังสิ่งเหล่านี้ นะผมบางคนยังต้องการความปึงปังอยู่นะครับนะมันเตะปี๊บไม่ดังเนี่ยมันไม่ได้นะ นะมันต้องปึงปังนะครับผมถ้าไม่ปึงปังแล้วมันรู้สึกท้อแท้เสียใจนะครับแล้วเพศตรงข้ามจะหัวเราะท่านอะไรเนี่ยไม่พังงาเลยอ่อนแอ นะพลังงูไปไหนหมด นะครับผมเพราะฉะนั้นงูดำมีพลังส่วนเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้คนถึงต้องการเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เฉพาะวัยรุ่นหรือคนต้องการสิ่งเหล่านี้จริงๆนะครับผมเงินทองบารมีวาสนามันเกี่ยวพันเข้ามาปนเปื้อเข้ามาจะทำให้ท่านรู้สึกมีอะไรบางอย่างมันมีสารอะไรบางอย่างหลั่งอยู่ในตัวเกี่ยวพันเกี่ยวกับเรื่องวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับพวกนี้จะทำให้สิ่งวิทยาศาสตร์สารในตัวจะพลังออกมานี่เป็นความเชื่อ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ความเชื่อหลักที่เขาพิสูจน์กันมาแล้วนักวิทยาศาสตร์เขาพิสูจน์กันมาแล้ว ว่าทำแบบนี้ทำจิตใจแบบนี้มันจะมีสารหลั่งออกมาเพราะฉะนั้นถ้าเป็นความเชื่อเราก็จะบอกว่าสิ่งเหล่านี้จะเข้ามาทำให้ท่านมีพละพลัง เพราะฉะนั้นท่านจะเคยเห็นคนที่มีบุญกุศลวาสนาและมีพลังเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ โอ้โหมันหล่อเหลือเกิน นะครับผมโอ้โหพี่เขาหล่อมากเลย นะผมนะพี่เขาหล่อมากพี่ติ๊กเจษฎาโอ้ยหล่อมาก นะผมเห็นไหมมันมีพลังของเขาอยู่นะครับแต่สิ่งเหล่านี้มันเกี่ยวพันนะบอกไปก่อนนะนะครับมันเกี่ยวกับแหวนเกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวพันนะครับความสวยงามของดารานักร้องก็ได้นะนะครับหรือว่าท่านเองก็ได้นะมันไม่เกี่ยวอะนะมันเกี่ยวกับรุ่นในช่วงชะตา นะครับเขาเรียกว่าพลังแห่งโชคชะตา นะครับ นะครับสายและมือกระบาดเราฟังเข้าใจกันอยู่แล้วนะ ไม่ต้องให้หมอซันเจาะลึกกว่านี้นะ นะผมไม่ต้องให้หมอซันเจาะลึกกว่านี้นะนะผมเจาะลึกไปมันก็ไม่มันก็ไม่เชิงไม่ดีนะมันก็มันมันก็ลึกเกินไปอ่ะ มันไม่เหมาะอ่ะนะผมมันลึกเกินไปมันจะไม่ถูกศีลธรรมนะ นะผมเพราะว่าเรื่องบางเรื่องให้มันรู้อยู่นะอยู่ใต้มุ้งอ่ะดีแล้วเราจะไม่ต้องไปพูดมันออกมานะผมเรื่องพลังพิเศษเรื่องเกี่ยวพวกนี้มนอย่างเงี้ยมันเกี่ยวพันกับเกี่ยวกับงูกันอยู่ นะผมเพราะฉะนั้นใครที่มีพลังพิเศษมันจะดูเปล่งปลั่งและหล่อเหลาเอาการ นะผมเพราะฉะนั้นหนุ่มคนไหนที่รู้ว่าตัวเองไม่หล่อรู้สึกว่าตัวเองไม่มีพลังอ่ะ บอกไว้เลยหาพลังเข้ามาใส่ตัวซะ นะครับแต่พูดไม่ได้หรอกเรื่องพวกนี้มันแรง นะครับมันเกี่ยวกับมนต์เสน่ห์เขาเรียกว่าตะกรุดเก้านางนอนนะครับผมสาวหัวกระไดไม่ไม่แห้งบอกให้หมอซันบอกให้ หัวกระไดไม่แห้งพลังมนต์เสน่ห์นะครับเมตตามหานิยมนะครับมนต์เสน่ห์นะครับช้างผสมโขงหมาดีดกะโหลก นะครับพลักหน้าทองโอ้โหมีแต่มนต์มนต์ต่างๆมันเกี่ยวพันนะครับผมมันเกี่ยวกับมาด้วยตัวเองไม่จำเป็นที่ท่านจะต้องออกไปหาด้วยซ้ำอย่างนี้ก็เรียกว่าลมเพลมพัดก็ได้ลมมันพัดเข้ามาด้วยบุญกุศลวาสนาที่ท่านสร้างเอาไว้ถ้าสร้างมาดีก็ได้ของดีถ้าสร้างไม่ดีก็ได้ของไม่ดีนะครับก็ได้งูดำไป นะครับบางคนออกมามนต์เสน่ห์เนี่ยผิวดำค้ำเลยเกิดมาดำค้ำแต่สวยมากๆสวยคมมากๆนะครับสวยจนเสียวไม่ซาบซ่า <laughs> สวยจนซาบซ่ามาเป็นพลังมนต์ที่น่ากลัว นั่นก็ใจมานั่นก็ใจนะหมอซันอธิบายลึกซึ้งเกินไปหรือเปล่าคลิปนี้ <laughs> นะครับลึกซึ้งเกินไปหรือเปล่าคลิปนี้ครับผมเพราะฉะนั้นอะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยท่านก็ต้องปรับปรุงแก้ไข นะครับอยู่ให้เป็นนะครับผมในสายและมือกระบาดฟังคลิปช่องหมอซันแต่ไม่รู้เรื่องพวกนี้ไม่ได้นะเรื่องงูดำเนี่ย นะครับงูดำเปรียบเสมือนพลัง นะครับลมเพลมพัดที่ นะครับเกี่ยวกับมนต์เสน่ห์มนต์ดำไอ้ไม่ใช่มนต์ดำมนต์ดำมันเป็นสิ่งที่เกิดโทษอันนี้เป็นมนต์ที่ทำให้เกิดความสุขสมสมหวังดังใจหมายสมบูรณ์แบบทางด้านเรื่องเพศนะผมมันเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ประมาณนี้แหละ นะผมเพราะฉะนั้น ท่านก็ต้องปรับปรุงแก้ไขอยู่กับมันให้เป็นและต้องมี นะครับมีนะครับไม่ใช่ไปไหนโอ้โหมีแต่คนรังเกียจครับเรื่องพวกนี้มันช่วยได้นะบอกไว้ก่อนนะ ครับไม่ใช่ไปไหนมีแต่คนรังเกียจโอ้โห เหม็นเขียวอ่ะ นะครับตัวก็เหม็นเต่าก็เหม็น จิตใจก็ไม่ดีโอ้โห มันเกี่ยวพัน อารมณ์ก็เครียดนะครับเห็นหน้าก็รู้สึกหงุดหงิดแล้ว นะครับอยากจะหาอะไรกระแทกกระที ดวงไม่ดีคนนี้ดวงไม่ดี ครับผมเพราะฉะนั้นมันจะมีในลักษณะแบบนี้มันก็จะต้องทำให้ดวงตัวเองดีไปไหนก็มีแต่คนรักมีแต่คนเมตตามีเอ็นดูต่อให้ท่านเป็นบอกว่าผมอายุแปดสิบแล้วเก้าสิบแล้ว ครับผมจะเกี่ยวเหรอเกี่ยวสิครับอายุแปดสิบยังหล่อได้เลยนะครับผมท่านอย่าเจอนะฮะ นะครับคนแก่ สาวๆชอบนะ นะครับ คนแก่สวยๆนะนะผมมันเกี่ยวกับเมตตามหานิยมล้วนๆ นะผมมันไม่เกี่ยวกับอายุนะบอกไว้ก่อนนะของพวกนี้นะท่านเจอเคยเจอไหมนะ นะครับเจออายุเอาเลยสาวๆหนุ่มๆเลย นะผมไม่ชอบเลยแบบเนี้ยไม่หล่อเลย นะครับหล่อแต่ว่าไม่ชอบอ่ะ มันไม่ถูกชะตาครับท่าน เพราะฉะนั้นมันก็เปลี่ยนเสมือนนะครับเกล็ดของงู เกล็ดของงูสีลุงแปดสีเก้าสีสิบสองสีเนี่ยที่มันเป็นสีลุงอ่ะลุงจันทานั่นแหละนะครับอย่าไปแตะต้องเข้านะครับ มันมีมนต์นะครับสิ่งเหล่านี้มันมีมนต์นะท่านจะเห็นอะไรที่บางอย่างที่มุดออกมาจากท่ออะไรเงี้ยอย่างเงี้ย แล้วมีมนต์สีลุงสีมนต์จันทาสีปีซึมเนี่ย นะครับผมมันมีมนต์นะครับ นะครับท่านไปแตะต้องเข้ามันต้องแก้อาถรรพ์นะครับ นะครับผมสิ่งเหล่านี้เขาไม่กล้าจับกันนะมันมาจากงูมันมาจากท่อมันมาจากมนต์นะครับ นะครับท่านจะคิดว่ามันไม่มีจริงนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสีต่างๆที่มันดูสีลุงสีต่างๆมันดูสีพวกจิ้งเหลนอะไรอย่างเงี้ย มันมีมนต์นะครับจิ้งเหลนนะ นะครับใครยังคิดว่าจิ้งเหลนก็แค่จิ้งเหลน จิ้งเหลนที่เป็นสีสันที่มีสีมนต์เสน่ห์ มนต์แปดสีมนต์เก้าสีมนต์สิบสองสี นะครับสิ่งเหล่านั้นเขาเอาไปทำอะไรบางอย่างกันนะครับ นะครับสำหรับเรื่องไสยศาสตร์นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันเป็นมนต์ ท่านก็ต้องอยู่ให้เป็นเรากลุ่มของเราเราพูดเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เราก็อยู่แล้วก็ คุยกันนะ นะหมอซันก็คุยกับท่านอย่างเงี้ยแหละ นะครับคุยกันให้ท่านเออรับฟังนะผมแต่ท่านรู้อยู่แล้วส่วนมากจะรู้อยู่แล้วหมอซันเพียงแค่ยกมาให้ท่านฟัง ว่ามนต์เหล่านี้พวกสัตว์สิ่งของเนี่ยอย่างเช่นไก่ไก่หางพวง นะครับบางคนก็ไม่เชื่อไก่หางพวงไก่สูบรสกลิ่นเสียงสัตว์สิ่งของไก่หางพวงขนเขามีสีอะไรครับ หลากสีนะเขามีมนต์นะ ไก่พวกนี้มีมนต์นะครับใครเลี้ยงจะเจริญรุ่งเรืองขันออกมาเนี่ยเอกเอกเอกตอนเช้าเนี่ยโอ้โหท่านรับสิริมงคลนะครับ เพราะฉะนั้นท่านอยู่กับสิ่งเหล่านี้ นะครับรูปรสกลิ่นเสียงสัตว์สิ่งของบางคนเลี้ยงไก่นี่รวยเอารวยเอา นะครับแต่ว่าพอมีคนขอไก่ไปหรือว่าไก่ตัวนี้ได้เสียชีวิตไปดวงชะตาปิดทันทีจนทันที ไม่มีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเข้ามา มันก็เลยอึดอัดตกต่ำย่ำแย่ไม่มีเงินไม่มีทองเพราะฉะนั้นเราอยู่ให้เป็นกับสิ่งเหล่านี้เพราะฉะนั้นถ้างูดำเข้ามาแล้ว หรือว่าไก่ทองไก่ทองคำก็ได้นะไก่ขน หางพวงหกสีเจ็ดสีแปดสีนะครับผม นะครับรวยไม่รู้ตัวนะครับสิ่งเหล่านี้ก็มาแต่ว่ามันเป็นเงินร้อน นะครับเงินร้อนนะเงินร้อนบอกเข้าใจความหมายแล้วนะครับยกแม่น้ำทั้งห้ามาเลย <laughs> ยกแม่น้ำไม่ใช่ชักแม่น้ำยกแม่น้ำทั้งห้ามาให้ท่านฟังนะ ไม่ใช่ชักแม่น้ำนะ นะครับผมสิ่งเหล่านี้ท่านฟังก็รู้อยู่แล้วว่าหมอซันพูดเอาของจริงมาพูดหรือเปล่านะครับผมเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องดูนะครับงูมันสีอะไร นะครับไม่ใช่บอกงูอะไรวะ <laughs> นะผมจะต้องต้องรู้ นะครับปรับปรุงแก้ไขในดวงชะตาอยู่ให้เป็นบางคนเขาเอามาให้แล้วมันเกิดมนต์เสน่ห์ท่านอาจจะหลงไหลไปมีเมียเมียน้อยมีชู้มีกิ๊ก มันดวงไม่ดีเลยอย่างนั้นอย่าไปทำแต่ว่า นะมันโดนนะมันคนโดนโดนมันน่าสงสาร นะครับผมเพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นท่านนะเหนือกว่าเขาสายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจขอให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินถูกใจคลิปหมอซันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker นะครับผมให้ติปหมอซันได้ถูกใจนะถูกใจให้ไม่ถูกใจไม่ต้องให้ นะครับผมขอให้ท่านแจ่มชื่นครับขอให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายทุกคนนะครับสวัสดีครับ